สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อพี่น้องป้าดแดดอีดีพี่น้องมื้อนี้ แดดฮ้อนขนาด มื้อนี้เฮาสิออกไปข้างนอกเนาะไปห้างค้าพี่น้องสิออกไปซื้อของซื้อของใส่เป็นพวกถ้วยเป็นพวกอันนี้ถ้วยบ่วงเนาะเพราะว่าอยู่ในห้องมันมีถ้วยแค่ใบเดียวเนาะพี่น้องแล้วก็จานอันเดียวเดี๋ยวเฮาสิออกไปซื้อมาเพิ่มเนาะพี่น้องบรรยากาศป๊าดแดดดีๆพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศอยู่หม้องพักเนาะพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สบายดี ฮัลโหล
ไปไปพี่น้องอันนี้มาหาถ่ายคลิปลืมลาดรัดเข็มขัดบ่ค่อยสิ้นเนาะพี่น้องบ่ค่อยได้ขี่รถนะบางเทื่อขึ้นมาก็บ่ค่อยแล้วรัดเข็มขอบเข็มขัดขี่รถออกมาข้างข้างหมองหอพักเนาะพี่น้องห้องพัก มีห้องเรียนอะนะ
โรงเรียนสอนภาษานานาชาติจังหวัดระยอง
ห้องเรียนสอนภาษา
นี่ตรงนี้เขาจะทำเป็นเซเว่นเนอะ
ตรงนี้เหรอคะ
อืมเราเดินมาเซเว่นยังได้เลยนะ
อ่ะฮะ
เฮ้ยเดินไม่ได้ดิ
ว่ามากัดบ่
เพราะว่าเดี๋ยว
หอดแล้วพี่น้อง จานชามลดราคาเราเอาข้างนอกก็ได้เนาะมันลดราคา
เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างใน
โอเคค่ะ
เยอะจัดร้านเนี้ย
อ่าฮะ
ก็คือแบบเขามา มาถ่ายรูปได้
หอดแล้วพี่น้องห่านข้าเจ้าบักใหญ่ๆมั้งชามตลาดปีนังบ้านฉาง เปิดทุกวัน
เจ้าอะไรทุกอย่าง เนี่ย ตะลงตะหลิวเจ้าเท่าไหร่
มีครบ
นู่นน่ะทุ่งไปถึงข้างหลังนู่นน่ะ อืม
เดี๋ยวเฮาย่างเลาะเบิ่งเนาะพี่น้องว่าเฮาสิซื้ออีสังแหน่ป้าแต่ว่าร้านเพิ่นใหญ่อีดีพี่น้อง ป้า
เจ้าอะไรช้อนบอก
ดสุดพูเออเราต้องเอาช้อนเนาะ
นี่เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกจดไว้
งามอีดีพี่น้อง
จดรายการไว้
อ่ะฮะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นเปิดเพลงพี่น้อง
แก้วกาแฟช้อน ไม้แขวนเสื้อ
อ่ะฮะ
ชาม
โอเคค่ะ
แก้วกาแฟช้อนไม้แขวนเสื้อชาม
เพิ่นเปิดเพลงพี่น้อง เดี๋ยวเลือกก่อนเด้อ ยันติดลิขสิทธิ์พี่น้อง ปาด ข้างเทิงก็มี
ร้านนี้ใหญ่มาก นี่ นี่คือที่มาของคำว่าสากกะเบือยันเรือรบมีหมด
ปาดฐานเพิ่นใหญ่คักไอ้ดีพี่น้อง
แต่ข้างบนนี้จะเป็นพวกนั่นนะ
หึ
พวกกล่องพวกอะไรอะ
อ๋อ ไปพี่น้องเดี๋ยวเรารอซื้อ
ดินสอไหม
<laughs> เขียนทั้งปี <laughs> เยอะมากเลยเนาะ
จะหาซื้อแก้วกาแฟอะ เลือกไม่ถูกมันเยอะเกินดูดิ โอ้โห
ปลาเถอะ <laughs>
สุดลูกหูลูกตา
เอาอันง่ายๆไหม อันนี้ก็โอเคนะคะ
นะ
แต่ลายมันโอเคปะสิบสองบาทเองปะ
อันนี้มันเหมือน อันนี้มันจะออกแก้วชา อืม
อ๋อ
เอานี่ดีกว่า ที่พี่หยิบเมื่อกี้เนี่ยไหนวะ
อยู่ข้างหลังนู่นหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ก็สวยนะคะ
ไหน
นี่ โอเคนะ แถวๆนี้
เออเออ
โอเคปะ อันนี้นี่ก็สวยนี่
เออ
นี่
อันนี้เล็กไป เอาแบบนี้เอาแบบนี้มีปะ
มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย
เยอะเกิน เฮ้ยอันนี้อันนี้เท่ากัน
ใช่
เอาแบบนี้เอาแบบนี้
นี่พี่ดูข้างล่างเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ป้าพี่น้องห่านห่านเพิ่นใหญ่เนาะ ใหญ่ของขายแบบหลายหลายพี่น้องมีครบทุกอย่าง คือพี่จันนี่บอกแหละ นับแต่สากกระเบือยันเรือรบ โหมีแต่จอกอันงามๆ ราคาก็บ่ได้แพงเลยพี่น้องสิบกว่าบาทยี่สิบบาทเนาะ ป้าพี่น้อง ถ้วยจานหลายหลาย ห่านเพิ่นใหญ่อีดิ โห ซ้ำสิเลือกซื้อ ป้าด อันนี้หน่วยละสี่สิบสี่บาทเนาะพี่น้อง ย่างจนเมื่อยได้จอกคนละหน่วย
เดินจน เดินจนเข่าบวมแล้วอ่ะ
เอาเลยปะ
ได้ยังได้อะไร
ได้แค่อันนี้อันเดียว
ต้องช้อนช้อนชามแล้วก็จาน เดี๋ยวไปทำนี้กัน พลาสติกใช่ปะ
อ่ะฮะ
ยี่สิบบาทเองปีใหม่
ไหน
นี่ นี่เป็นไม้ เฮ้ยอันนี้โอเคนะ อันนี้นะอันหนึ่งเนาะ
อันนี้แต่ว่าอันนี้มันก็คนได้นะ คนได้ตักได้ พอแล้วมั้งคะ
ไป ครบจบอยู่ที่นี่
ที่นี่คือ
เรียกว่าร้านอะไร พี่ไม่รู้อะแต่พี่รู้ว่าเขาขายทุกอย่าง
อ๋อ ป่ะ ถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องว่าทั้งหมดนี่สิจักบาท ปีใหม่ดาวว่าสามร้อย
เงินทอนค่ะ
สามร้อยเก้าสิบแปดบาทเนาะพี่น้อง
หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทเท่ากับ สิบแปดล้านห้าหมื่นพันกีบ
หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาท
<coughs> แม่ค้าเพิ่นลืมคิดอันนั้นเนาะพี่น้อง
ยี่สิบหาแปดบาทนี่
ลืมคิดบ่วงไป
ใช้ตังค์ ไม่เป็นไร
<laughs>
ใช้ตังค์เศษมั้ย
สามร้อยเก้าสิบแปดบวกอีก
ยี่สิบ แปดแปดแปด
เป็นห้าร้อยพี่น้อง
เจ็ด แปด
โอเคค่ะ
ครับ
สามร้อยเก้าสิบแปดกับหนึ่งร้อยสิบแปด
อะไรนี้ได้ครบทุกอย่าง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> บาย
ตอนนี้จะทำอะไรกิน ผัดไม้แขวนเสื้อ
ห้าร้อยกว่าบาทเนาะพี่น้อง มาพี่น้อง หลังจากที่เราออกจากสื่อสวยถือทราบเนาะ มาตลาด
มีโซนเสื้อผ้าเยอะด้วยนะ
อ่าฮะ
ทำไมจะซื้อกางเกง หาที่จอดรถหน่อย
ปะพี่น้องเดี๋ยวเฮามา ย่างตลาดกันเนาะมาเบิ่งเนาะพี่น้องว่าของใคร มีหยังแหน่ว่าเฮาสิซื้ออิหยังอยู่ตลาดนี่แหน่เนาะ ปะเดี๋ยวย่างเข้าไปข้างใน อื้อหอมมาดิ ป้าสามโลร้อย โอ้ตลาดนี่ดีอีดีพี่น้อง
ผักบอก
เอาผักค่ะ
นู่นน่ะ
ป๊าดหมากสตอ อืมตำบักหุ่งกินเด้พี่น้องในบักกะทิน
เฮ้ยข้างหน้า
คะ ลิ้นดินไหม <laughs> หมากลิ้นฟ้าอู้
ไม่มีที่ปิ้งเนาะ
ค่ะ อืมผักมีแต่งามๆ
ผักอะไร
เดินดูก่อนเนาะ ปลา
นึ่งบอก มันมีแนวนึ่งด้วย ผักอันนั้นน่ะที่กินกับลาบอ่ะ
กระโดน
เออกระโดนกระโดน
ป้าพี่น้องตลาดเพิ่นใหญ่ของหลายขนาด
เริ่มเริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย
มาพริก
ยี่สิบบาทครับ
อันนี้เนาะ ป้าพี่น้องตลาดเพิ่นคึกคืนอันนี้ของขายแบบหลายค่ะ อันนี้โลละสี่สิบบาท
ไม่ได้ถามราคา
อ๋อไม่ถาม
เอา เอาปะ
ปลาสดปลาธรรมชาติเลยค่ะ
น่ากินนะเอาไปทำอะไรกินนะ
เอาไปนึ่ง
ใช่เอาไหนอะ
เลือกได้ดูได้เลยค่ะ เหมือนกันค่ะ ดูได้ ก่อนได้นะคะ
เอาตัวเล็กตัวตัวใหญ่ค่ะ
ฮะ
นี่ปะ
อันนี้อ่ะ
หรือว่าเอานี่ อันนี้ก็ได้ค่ะ
อันนี้อันนี้
ค่ะปลาธรรมชาติค่ะ
โอ้โห สดกริป สี่สิบห้า เอาเบอร์อะไร
เอา เอาลูกใหญ่ๆอะค่ะ
เอาแพงเลยเหรอ
เอาไปใส่ตู้เย็นได้ปะ
เฮ้ยมันเยอะไป
เยอะไปปะ
อืม
อันนี้เหรอคะ
อ่า ตอนนี้ได้กินฝีมือปีใหม่แล้วทุกคน ตลาดตรงนี้ดีเนาะ เดินไม่ เดินไม่ สะอาดสะอ้านอ่ะเดินไม่แฉะเท้าด้วย
ต้องการใบ
ไอ้เห็นไหมแม่ค้าบอกเลือกเลยจ้า อะไรใบมะกรูด
ใช่ค่ะ
ไปเดี๋ยวพี่พาไป
เอานี่กับกับพี่ไหม ป้าพี่น้องคล้องลายคล้องกบ นี่มัดนึงค่ะ ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวถือใส่นี่ก็ได้เท่าไหร่คะ
สิบบาทค่ะ
หลายของลายแล้วพี่น้อง
อาหารหมาแมวจรจัด อาหารหมาแมวจรจัด
ได้ค่ะ ป้าพี่น้องตลาดเพิ่นใหญ่แฮงย่างจนสิบ่ทั่ว หรือ
เฮ้ยเจอร้านแล้ว
ย่างบ่ทั่วซ้ำ
เจอร้านแล้ว
ค่ะ มีทุกอย่าง <laughs>
ไปถามร้านขายผักว่ามีผงนัวไหมคะ <laughs>
อ้าวเพราะว่ามันมีข้าวคั่วกับ
นี่นี่เจอร้านแล้ว
พริกคั่วไงคะ ป่ะพี่น้อง อ๋อ
ร้อนไม่ร้อนดูเหอะ
<laughs> ซื้อของเนาะ
มาพี่ถือนี่ให้
ซื้อขนอ แล้วก็เป็นนัว
นี่ เนี่ยถุงนี้ไม่พอหรอกที่มาต้องถุงนี้ <laughs>
<laughs> เอาเป็นนัวถุงหนึ่ง
เกลือ
แล้วก็น้ำตาลเอาไหมคะ
ไว้น้ำตาลแมว ถ้าถ้าเอาน้ำตาลอันนี้
แต่ว่า สักวันหนึ่งเราก็ต้องซื้ออยู่ดีเนาะ
อ่า
เอานี่เนาะพี่น้อง แล้วก็เอาเกลือถุงหนึ่ง
ปลาร้า
แล้วก็เอา ปลาแดกขวดหนึ่งเนาะ
ปลาร้าปลาร้า เอายี่ห้อไหน
เอา
มัมไหม
เอาที่เราที่ปีใหม่เคยกินดีกว่า
อันนี้ไป
แม่บุญล้ำ
อืม
เท่าไหร่คะ ปะพี่น้องไรละ
<laughs> กะว่าจะมาซื้อแค่อย่างสองอย่างเนี่ย
พี่จอนนี่ เราสามารถ ตำส้มตำในห้องได้ไหม
ได้แต่ไม่มีครก
อ๋อ
ต้องเอาไว้วันหน้าแล้วอย่างนั้นอ่ะ
ก่อนได้นะคะ
ต้องจำวันหน้าแล้วอย่างนั้น
โอเคค่ะ ปะพี่น้องโอ้แดดดิ ของในตลาดเพิ่นครบอันนี้พี่น้องค่ะขนาด
มาตลาดนัดทีไรรถเละทุกที
<laughs> รถลงขี้ตมเนาะพี่น้อง โอ้ ไข่เหรอคะ
ไม่แตก
โอเค ไปพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเมื่อหาเห็ดกินเนาะ ถาเบิ่งเด้อพี่น้องว่ามื้อแลงเฮาสิเฮ็ดเมนูอิหยังของที่เฮาซื้อไปเนาะพี่น้อง แล้วก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องมื้อนี้เป็นการเดินทางไปซื้อถ้วยซื้อบ่วง ซื้อลงตลาดเนาะซื้อของกินพี่น้อง โอเค ขอบคุณขอบใจเพื่อนพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้เด้อพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย